สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูไม่ได้มาวาดรูปนะคะ แต่จะเอาผลงานนะคะ สีน้ำมาให้ชมกันนะคะ ครูปูขอแนะนำกระดาษก่อนนะคะ ครูปูใช้กระดาษแคนสันนะคะวาดรูปสีน้ำนะคะ แบบขนาดเล็กนะคะ ก็ขนาด A4 นะคะ ใช้กระดาษนี้นะคะวาดนะคะ อันนี้ครูปูวาดด้วยพู่กันจีนแบบ เพียวๆเลยนะคะ โดยที่ ไม่ได้ ร่างด้วยดินสอนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ภาพขาวดำสีน้ำเนี่ยครูจะวาดด้วยพู่กันจีนนะคะ ก็นี่เป็นซินดี้คอฟอร์ดนะคะ ผลงานพู่กันจีนนะคะ สีน้ำกับพู่กันจีนนะคะ ให้ชมกันนะคะ ก็ นี่คือ วาดไปเลยด้วยพู่กัน โดยไม่ร่างดินสอนะคะ การวาดแบบนี้ก็สนุกนะคะ เราได้ตวัดปลายพู่กันมันรู้สึกอิสระนะคะ ในการที่ เราได้วาดรูปนะคะ เหมือนกับ ได้ ปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึก ได้ดีทีเดียวนะคะ ก็นี่ก็ วาดด้วยพู่กันจีนอย่างเดียวเลยนะคะ เป็นรูป ที่ส่วนใหญ่ เป็น ภาพสีขาวดำนะคะ สีน้ำสีดำนะคะ กับพู่กันจีนนะคะ นี่ก็เป็น นี่รูปตัวเองค่ะ <laughs> วาดนะคะ ก็ นี่นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูสีน้ำกันนะคะ ปีที่แล้วนี่นะคะ ก็เริ่มกล้าที่จะลงสีมากขึ้นนะคะ ครูปูเริ่มหัด ฝึกวาดสีน้ำมาก็ 5 ปีแล้วนะคะ <laughs> ตรงนี้ค่ะ มาถึงตรงนี้ก็เกือบ 5 ปีแล้วนะคะ ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่ดีๆ อ้าว อยากวาดรูปสีน้ำขึ้นมานะคะ ก็เลยมี คือ ตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นอาชีพใช่ไหมคะ แต่สีน้ำเป็น passion การวาดรูปเป็น passion นะคะ นี่ก็คือ รูปที่ครูปูวาดนะคะ ฝึกวาดนะคะ ถือว่าฝึกวาดนะคะ เพราะว่าใช้สี ธรรมดานะคะ ไม่ใช่สีเกรด artist นะคะ เกรด artist ต้อง สีราคาสูงหน่อยนะคะ อันนี้เราฝึกวาดเราก็เลยซื้อสีธรรมดานะคะ แต่ว่าจะผสมแป้งเยอะนะคะ มันจะไม่โปร่งนะคะ มันจะไม่โปร่งใสเหมือนสีเกรด artist นะคะ ก็คือเกรดดีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ มี รูป ที่วาดที่เริ่มที่กล้าลงสีมากขึ้นนะคะ อันนี้ครูปูใช้พู่กันวาดเลยนะคะ สีนะคะ เพราะว่าตอนที่ร่างภาพแล้วตาใหญ่หัวโต ก็เลยต้องตัดสินใจลงด้วยพู่กันเลยนะคะ นี่ก็วาดด้วยพู่กันเลยนะคะ ไม่ได้ร่างภาพนะคะ นี่ร่างภาพนะคะ ร่างภาพ ก็มาดูกันนะคะ ผลงานนะคะ ที่วาดไว้นะคะ ส่วนใหญ่ลงใน Instagram นะคะ ฝึกวาดนะคะ เราก็ดูศิลปิน คนอื่นนะคะ วาดแล้วก็เอาเทคนิคมา ปรับใช้กับงานของเรานะคะ ตอนแรกๆจะสังเกตนะคะ ปี 60 นะคะ 2560 ที่เริ่มวาด ฝึกใหม่ๆ จะยังไม่กล้าลงสีหน้าเต็มเท่าไหร่เลยใช่ไหมคะ คือจะยัง ไม่คือเว้นขาวไว้เยอะนะคะ ยังไม่ผสมสี ลงเท่าไหร่ นี่คือเป็น ปัญหาส่วนใหญ่นะคะ ที่คนเริ่มวาดมักจะกลัวกันนะคะ เราต้องกล้าที่จะลองลงสีเลยค่ะ ผิดไม่เป็นไรนะคะ วาดใหม่เลย นะคะ เราก็จะได้ พัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ก็คือครูปูเอามาให้ชมกันเพื่อจะได้เป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้ หลายๆคนนะคะ อยากจะ ลุกขึ้นมาวาดสีน้ำกันบ้างนะคะ ก็นี่ก็คือการที่ เราฝึกแล้วเรารู้สึกมีความสุขนะคะ ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่รักนะคะ และมี passion กับมันนะคะ เราก็จะรู้สึก อยากทำสิ่งนั้นบ่อยๆ ใช่ไหมคะ ก็อยากฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นรูปที่ครูปู สไตล์ส่วนใหญ่เป็นสไตล์ นิตยสารแฟชั่นนะคะ ที่ครูปู คัดมานะคะ ก็มีหลากหลายนะคะ แนวนะคะ เป็นแบบแฟชั่น illustration ด้วยนะคะ นี้นะคะ บางทีก็ลงพู่กันเลยนะ อันนี้ก็วาดด้วยพู่กันไปเลยนะคะ เป็นสีน้ำก็จริงแต่ว่าวาดตาลงตาด้วยพู่กันไปเลยนะคะ อันนี้ร่างภาพนะคะ ก็จะมี วาดด้วยพู่กันไปเลย นี่ก็วาดด้วยพู่กันไปเลยนะคะ รูปที่วาดด้วยพู่กันไปส่วนใหญ่เนี่ย จะเบลอๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยชัดคมชัดเหมือนกับตอนที่เราร่างดินสอไว้นะคะ ชอบรูปนี้นะคะ รู้สึกว่าปากเขาทาเหมือนแบบลิปกลอสมันขึ้นมาเลยเนาะ ชอบรูปนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ดูแบบ มีความลึกนะคะ คือเมื่อเราฝึกวาดบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าเราวาดอะไรนะคะ เราจะกล้ามากขึ้นที่จะลงสีนะคะ มันก็จะทำให้งานเราดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราฝึกวาดนะคะ บ่อยๆนะคะ ทำซ้ำนะคะ มันก็จะเกิดทักษะความชำนาญ มันเป็นสิ่งที่เราชอบเราไม่รู้สึกที่จะเบื่อกับมันหรอกค่ะ เพราะว่ามัน ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็เพลิดเพลินนะคะ แล้วทำให้เรามีสมาธิด้วยนะคะ นี่ก็เป็นการฝึกวาดนะคะ นี่หลานครูปูนะคะ น้องปามี่ <laughs> ที่เขา อะไรนะ เขียนชื่อช่องว่าอยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์นี่แหละค่ะ ครูปูวาดเขาตอนเด็กๆนะคะ เขาเป็นคนเขียนให้นะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์นะคะ อันนี้ก็ มีหลุดมา บ้างนะคะ วาดผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อนี่แบบชอบมากเลย เห็นแล้วแบบตั้งแต่เด็กอะนะคะ มันเหมือนอยู่ในความทรงจำในวัยเด็กอะนะคะ ตอนที่เด็กๆจะเห็นผีเสื้อตัวสีส้มนี้ประจำ นี่ก็ซินดี้เห็นไหมคะ สีมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ปี 64 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ 2564 นะคะ 2564 นะคะ ก็จะวาดเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ หมายถึงกล้าที่จะลงสีมากขึ้นนะคะ อันนี้สไตล์แฟชั่น illustration นะคะ เหมือนจริงนะคะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งกองเป็น <laughs> คือดูสิคะ คือคนถ้าชอบทำอะไรก็ทำมันนะคะ ทำมันซ้ำบ่อย เราก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ สีน้ำนี่เป็นอะไรที่แบบวาดแล้วสนุกนะคะ แสงเงาแบบเขาชัดเจนมากเลยนะคะ นี่ก็วาดรูป นี้นะคะ ก็ วาด สไตล์นะคะ แตกต่างกันไปนะคะ ลองวาดหลายๆแบบนะคะ อันนี้เป็น ดีไซเนอร์กับ makeup artist นะคะ ทอรี่ บลันต์ กับ บ๊อบบี้ บราวน์นะคะ ครูชอบ เป็นแรงบันดาลใจเลยค่ะ Working Woman เลยนะคะ นี่ก็หลานอีกนะคะ วาดน้องปามี่อีกรูปหนึ่งนะคะ ด้วยสีน้ำนะคะ นี่นะคะก็ เป็นผลงานนะคะ ที่ครูปู วาดมาทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะมีแบบ ไซส์ใหญ่อีกนะคะ นี้ไซส์ A4 นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ชมกันนะคะวันหลังนะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจ inspiration นะคะ ให้ใครที่ได้มาชมคลิปนี้นะคะ อยากวาดรูปบ้างนะคะ ก็ลงมือเลยค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ในสิ่งที่เราอยากทำนะคะ เราจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราฝึกทำซ้ำบ่อยๆนะคะ เราจะเกิดทักษะความชำนาญนะคะ ยิ่งเรามี passion มีความชอบ แล้วก็ความหลงใหลในสิ่งนั้นนะคะ มันจะทำให้เราสามารถ ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ ครูปูขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และแรงบันดาลใจนะคะ และก็ขอบคุณนะคะสำหรับการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ ให้ครูปูได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ